เหตุการณ์แผ่นดินไหวล่าสุดสร้างความตื่นตระหนกให้กับคนไทยเป็นอย่างมากครับ โดยเฉพาะในกรุงเทพและหลายจังหวัดที่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนได้อย่างชัดเจน หลายอาคารสูงมีการสั่นไหวจนผู้คนต้องอพยพออกจากอาคารชั่วคราว และบางอาคารก็พังลงมาท่ามกลางความกังขาของผู้คนจำนวนมากครับ แต่ในขณะที่เรารับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน ประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างเมียนมากลับได้รับผลกระทบที่รุนแรงมากกว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้มีจุดศูนย์กลางที่เมียนมา และสร้างความเสียหายอย่างมหาศาลในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะที่เมืองบันดาเล ซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับสองของประเทศ อาคารบ้านเรือน โรงเรียน วัด และมัสยิดจำนวนมากพังถล่มลงมา มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตเกือบ สองพัน ราย และบาดเจ็บเกือบ สี่พัน ราย และคาดว่ายอดผู้เสียชีวิตจะเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆ เนื่องจากมีผู้ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังเป็นจำนวนมากครับโศกนาฏกรรมครั้งนี้ไม่เพียงแค่ฆ่าชีวิตประชาชนทั่วไปเท่านั้น ยังส่งผลกระทบต่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และก็สถานศึกษาด้วยนะครับ วัดแห่งหนึ่งในมันดาเลถล่มลงมา ในขณะที่พระสงฆ์กำลังสอบพระไตรปิฎกทำให้พระเกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ รูปติดอยู่ในนั้นครับ ขณะที่มีมัสยิดอย่างน้อย หกสิบ แห่งพังถล่มในช่วงที่ชาวมุสลิมกำลังทำละหมาดวันศุกร์นอกจากนี้โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งก็พังลงมาทับเด็กเล็กหลายสิบคน ทำให้ผู้ปกครองต้องสูญเสียบุตรหลานไปต่อหน้าต่อตาครับ นอกจากภัยพิบัติจากเหตุแผ่นดินไหวแล้ว เมียนมายังต้องเผชิญกับปัญหาทางการเมืองที่ซับซ้อน กองทัพเมียนมาซึ่งปกครองประเทศภายใต้รัฐบาลทหาร ไม่สามารถจัดการภัยพิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบสาธารณูปโภคในหลายพื้นที่ถูกตัดขาด ทั้งไฟฟ้า น้ำ อินเทอร์เน็ต และโทรศัพท์ โรงพยาบาลล้นจนผู้บาดเจ็บต้องนอนรักษาตัวบนถนน และชาวบ้านจำนวนมากไม่มีที่อยู่อาศัยหรืออาหารที่เพียงพอครับการช่วยเหลือผู้รอดชีวิตยังคงดำเนินต่อไปอย่างแข่งกับเวลา โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยระบุว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกหลังจากเกิดเหตุเป็นช่วงเวลาทองในการช่วยเหลือชีวิต แต่หลังจากนั้นโอกาสรอดชีวิตจะลดลงอย่างรวดเร็วครับ กู้ภัยคนหนึ่งกล่าวว่าวันแรกที่เกิดเหตุแผ่นดินไหว ผมพาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล แต่วันที่สองผมขนแต่ศพเท่านั้น และด้วยความช่วยเหลือที่ยังมาไม่ถึง ทำให้ชาวบ้านต้องใช้มือเปล่าขุดซากอาคารเพื่อช่วยเหลือคนที่พวกเขารักนะครับ หลายคนต้องเผชิญกับความเจ็บปวดที่ไม่อาจเอื้อมถึงพวกเขาได้ บางครอบครัวไม่มีทางเลือก นอกจากจะต้องเผาศพคนที่รักกันข้างถนน เพราะเตาเผาศพเต็ม ฌาปนสถานแห่งหนึ่งเปิดเผยว่าในเวลาแค่วันเดียวนะครับ มีการเผาศพไปมากกว่า สามร้อย ศพเลยทีเดียวด้วยสภาพอากาศที่ร้อนจัดกว่า สี่สิบ องศา ยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปเรื่อยๆ ศพที่ไม่สามารถเผาได้เริ่มเปื่อยเน่า แล้วก็มีกลิ่นลอยฟุ้งไปทั่วเมืองครับ ขณะที่สาธารณูปโภคแทบใช้การไม่ได้เลย หลายพื้นที่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีอินเทอร์เน็ต หรือแม้แต่สัญญาณโทรศัพท์ โรงพยาบาลล้นจนผู้บาดเจ็บต้องนอนบนถนน คนนับล้านไร้ที่อยู่อาศัยและขาดแคลนอาหาร ในขณะที่ประชาชนต้องเผชิญภัยพิบัติอย่างหนักหน่วง กองทัพเมียนมากลับส่งภาพข่าวประชาสัมพันธ์ แสดงให้เห็นว่าผู้นำรัฐบาลทหาร นายมินอองไลน์ไปเยี่ยมเหยื่อแผ่นดินไหวที่โรงพยาบาลเนปิดอร์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาครับแต่สิ่งที่พวกเขาไม่ได้บอกก็คือในวันเดียวกันนั้นเพียงไม่ถึง สาม ชั่วโมงหลังจากเกิดแผ่นดินไหว กองทัพกลับส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดโจมตีพลเรือนในรัฐชานเขตสกายและพื้นที่ใกล้ชายแดนไทยทำให้ประชาชนที่รอดจากภัยพิบัติยังต้องหนีระเบิดกันอีกครับจากเหตุการณ์นี้ทำให้สหประชาชาติถึงกับออกแถลงการประณามกองทัพเมียนมาเลยโดยระบุว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อที่ในช่วงเวลาวิกฤตเช่นนี้กองทัพเมียนมากลับยังคงทิ้งระเบิดใส่ประชาชนแต่กลับไม่มีมาตรการใดๆในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเลย ทุกคนครับภัยพิบัติครั้งนี้รุนแรงถึงขั้นที่สื่อบางสื่อคาดการณ์ว่าอาจจะส่งผลให้ประเทศเมียนมาเกิดการล่มสลายเลยทีเดียวการฟื้นฟูจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรและก็แรงสนับสนุนอย่างมหาศาลแต่ในขณะนี้นานาชาติไม่สามารถส่งความช่วยเหลือเข้าไปถึงมือประชาชนได้โดยตรงครับต้องผ่านรัฐบาลทหารเมียนมาก่อนเท่านั้นล่าสุดเพจท่าขี้เหล็กนิวส์ได้เสนอข่าวที่ทำให้ประชาชนเมียนมาต้องตกอยู่ในความสิ้นหวังอีกครั้งครับคือข่าวของทีมกู้ภัยจากไต้หวันที่ได้บินมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยแต่กลับถูกห้ามเข้าประเทศและติดตม.อยู่กว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนที่จะถอดใจบินกลับไปในที่สุดโดยในข่าวนะครับบอกว่า ซี เอ็น เอ รายงานว่าทีมกู้ภัยจากไต้หวันซึ่งเตรียมพร้อมช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในเมียนมาตั้งแต่วันเกิดเหตุไม่สามารถเดินทางเข้าประเทศได้และต้องถอนตัวออกไป ทีมกู้ภัยจากไต้หวันซึ่งประกอบด้วยแพทย์พยาบาลและผู้เชี่ยวชาญได้เตรียมความพร้อมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากแผ่นดินไหวแต่อย่างไรก็ตามพวกเขาต้องรอที่สนามบินถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงและในที่สุดต้องยกเลิกภารกิจเนื่องจากไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าประเทศทีมกู้ภัยชุดนี้มีสมาชิก หนึ่งร้อยยี่สิบหก คนและเคยให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงในตุรกีเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม มาแล้วในข่าวนะครับยังบอกอีกว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้รุนแรงขนาด เจ็ดจุดเจ็ด แมกนิจูด ซึ่งเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมโดยมีศูนย์กลางที่แคว้นสกายเขตมันดาเลย์ส่งผลให้มีผู้ติดอยู่ใต้ซากอาคารถล่มการค้นหาและกู้ภัยยังคงเป็นไปอย่างยากลำบาก พอข่าวนี้ถูกโพสต์ออกไปนะครับก็สร้างความสิ้นหวังแล้วก็ความไม่พอใจให้กับชาวเมียนมาเป็นอย่างมากครับวันนี้ผมเลยนำคอมเมนต์บางส่วนของชาวเมียนมามาอ่านให้ทุกๆคนฟังกันนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าพวกรัฐบาลเป็นอะไรกันยังต้องการอะไรกันอีกเราเป็นฝ่ายต้องการความช่วยเหลือจากพวกเขาเราเป็นคนที่ต้องทนทุกข์ไม่ใช่พวกเขาขอให้พวกเขาได้รับอนุญาตให้เข้ามาช่วยเหลือเราด้วย คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าขอแสดงความเสียใจต่อพี่น้องชาวเมียนมาทุกคน โปรดมีความเข้มแข็งและผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ ขอส่งกำลังใจให้พวกคุณ รัฐบาลทหารเมียนมาคงจะอยู่ได้อีกไม่นานหรอก คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าเรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นเลย ประชาชนของเรากำลังทุกข์ทรมาน แต่กลับไม่ให้ทีมกู้ภัยเข้ามาช่วย ใครที่ไม่สมควรตายก็อาจจะต้องเสียชีวิตได้ เพราะรัฐบาลสนับสนุนนโยบายจีนแผ่นดินใหญ่แบบไม่ลืมหูลืมตา คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าไม่ว่าจีนหรือไต้หวันจะมีปัญหาอะไรกัน แต่พวกเขามาที่นี่เพื่อช่วยเหลือเมียนมา เรื่องของใครก็เรื่องของคนนั้นไม่ควรเอามาปะปนกัน แต่รัฐบาลเรากลับไม่มีภาวะผู้นำ ยังคิดจะทำตัวเป็นผู้นำอีกเหรอ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าถ้าพวกเขาบริหารประเทศต่อไปเมียนมาจะไม่มีวันพัฒนาเลย ทุกอย่างจะพังพินาศหมด คิดแล้วน่ากลัวจริงๆ ประเทศเราน่าสงสารมากๆคอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าตอนนี้ต้องพูดให้ชัดๆว่าไม่ต้องคิดมากว่าจีนจะเห็นด้วยหรือไม่ สิ่งที่ควรคิดถึงคือประชาชน ไต้หวันเป็นประเทศที่เชี่ยวชาญเรื่องแผ่นดินไหว และการที่พวกเขามาช่วยก็เป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั้งนั้น ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปมันคงไม่โอเคแน่ๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าถ้าทีมกู้ภัยมาจากรัฐบาลไต้หวัน หรือใช้ชื่อประเทศไต้หวัน รัฐบาลเราก็คงไม่ยอมรับ เพราะเมียนมารับรองแต่จีนแผ่นดินใหญ่ แต่ถ้าคุณใช้ชื่อกลุ่มช่วยเหลือจากไทเปแบบไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลก็น่าจะผ่านเข้ามาได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าในสถานการณ์แบบนี้พวกเขามาเพื่อช่วยเหลือประชาชน แม้ว่าจะมีกฎหมายอยู่ แต่ก็ควรยกเว้นเรื่องวีซ่าไปได้เลย พวกเขามาเพื่อช่วยกู้ภัยนะ แต่กลับปล่อยให้ติดอยู่ข้างนอก ขณะที่อีกฝั่งหนึ่งกำลังมีระเบิดลงอยู่ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่ามีอะไรสำคัญไปกว่าชีวิตของประชาชนอีกเหรอ ตอนแผ่นดินไหวที่เสฉวน จีนยังรับความช่วยเหลือจากอเมริกาทันทีเลย แล้วทำไมตอนนี้ถึงปฏิเสธความช่วยเหลือที่จำเป็นมากๆล่ะ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าคำตอบมันง่ายมาก ก็แค่รัฐบาลเมียนมาเกรงใจจีนแผ่นดินใหญ่ เพราะถ้าพวกเขายอมให้ไต้หวันเข้ามา จีนอาจจะไม่พอใจ ดังนั้นก็เลยต้องฟังจีนทุกอย่าง ดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็รู้แล้วว่าเขาแคร์คนจีนมากกว่าประชาชนของตัวเอง คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าไต้หวันมีประสบการณ์อย่างเต็มที่ในการค้นหาและกู้ภัย พวกเขาผ่านเหตุการณ์แผ่นดินไหวมามากมาย ถ้าเป็นไปได้อยากให้พวกเขาช่วยเหลือเราน่าเสียดายจริงๆ คนไต้หวันต้องการช่วยเหลือชาวเมียนมาอย่างจริงใจแท้ๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าน่าเศร้ามาก ควรอนุญาตให้ทีมจากไต้หวันเข้ามาที่แคว้นสกาย อย่างน้อยพวกเขาก็ช่วยได้มาก คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าประกาศว่าต้องการความช่วยเหลือจากนานาชาติ รับเงินบริจาคฉุกเฉิน แต่กลับไม่ยอมให้ทีมกู้ภัยเข้าช่วยประชาชน นี่คือการไม่เห็นคุณค่าของประชาชนเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าไต้หวันเป็นพื้นที่ที่เกิดแผ่นดินไหวบ่อย พวกเขามีเทคโนโลยีและความเชี่ยวชาญมาก ถ้าได้รับความช่วยเหลือจากพวกเขาคงจะเป็นพลังสำคัญในการกู้ภัย คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าประชาชนและรัฐบาลไต้หวันต้องการช่วยเหลือเมียนมาอย่างจริงใจ แต่น่าเสียดายที่ทีมกู้ภัยของเราไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไป อย่างไรก็ตามเรายังคงภาวนาให้ชาวเมียนมาทุกคนปลอดภัย คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าถึงแม้จะมีทีมกู้ภัยพร้อมช่วยเหลือ แต่กลับไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าประเทศ แบบนี้หมายความว่ายังไง หรือคิดจะปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไม่สนใจชีวิตของผู้คนว่าสำคัญแค่ไหน คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าคนที่บอกว่าไม่เกี่ยวกับฉันหรือฉันไม่ยุ่งการเมือง ตอนนี้ยังคิดแบบเดิมอยู่หรือเปล่า คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าขอให้ผู้ที่ตัดสินใจเหล่านั้นได้รับความทุกข์ยากและความโศกเศร้ายิ่งกว่าประชาชนที่ต้องเผชิญอยู่ในขณะนี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับหรือเป็นเพราะจีนอยู่เบื้องหลังเลยไม่ยอมให้ไต้หวันเข้ามาช่วยเหลือ คอมเมนต์ถัดมาครับแบบนี้มันไม่ถูกต้องเลยคนที่เดือดร้อนต้องได้รับความช่วยเหลือแต่นี่กลับปฏิเสธน้ำใจจากผู้ที่พร้อมจะเข้ามาช่วยกู้ภัย คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่านี่มันเหมือนกับตอนที่ไซโคลนนากิสเลยทำไมถึงไม่ยอมให้ทีมกู้ภัยเข้าประเทศเวลานี้ทุกวินาทีมีค่าต่อชีวิตของผู้ประสบภัย คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าโหดร้ายเกินไปแล้วขอให้มองดูประชาชนที่กำลังรอความช่วยเหลืออยู่บ้างเถอะคอมเมนต์ถัดมานะครับครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวจะรู้สึกเกลียดชังพวกคุณมากแค่ไหนพวกคุณทำได้ลงคอจริงๆหรือคอมเมนต์ถัดมาครับความเห็นอกเห็นใจไม่เหลือแล้วเหรอทั้งที่ประชาชนกำลังทุกข์ทรมานขนาดนี้แล้วแท้ๆคอมเมนต์ถัดมาครับเป็นเพราะจีนใช่ไหมเพราะจีนสั่งปิดก็เลยต้องทำตามสินะ คอมเมนต์ถัดมานะครับสำหรับพวกเขาความทุกข์ของประชาชนยังไม่สำคัญเท่าความสัมพันธ์กับจีนและผลประโยชน์ของตัวเองคอมเมนต์ถัดมาครับไต้หวันไม่ได้อยู่ภายใต้อิทธิพลของจีนนี่คือเหตุผลที่พวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปช่วยเหลือเรื่องมันก็แค่นี้แหละคอมเมนต์ถัดมาครับทุกวันนี้มีแต่คนสาปแช่งรัฐบาลนี้แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยในขณะที่พวกเขาไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นเลยสักนิดคอมเมนต์ถัดมาครับทำไมล่ะพวกเขามาช่วยเหลือชีวิตคนนะหรือกลัวว่าถ้าทีมกู้ภัยมาถึงแล้วคนจะไม่ตายอย่างที่ต้องการขอโทษทีนะฉันทนไม่ไหวจริงๆคอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าทำไมไม่ให้พวกเขาเข้ามาช่วยเหลือไม่มีใครรู้เหตุผลแน่ชัดหรอกอย่าเพิ่งรีบต่อว่ากันเลยเขาก็เป็นผู้นำคนหนึ่งและเขากำลังจัดการเรื่องการช่วยเหลือเหมือนกันเราที่ทำอะไรไม่ได้เลยควรแค่ส่งกำลังใจไม่ใช่ด่าทอถ้าต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองก็คงจะดีกว่า คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่ากลับไปเถอะเพื่อนประเทศนี้ผู้นำมันไม่เห็นค่าของประชาชน คอมเมนต์ถัดมาครับคนที่ยังสนับสนุนผู้นำแบบนี้คิดว่าเขาเป็นคนดีจริงๆเหรอ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ยังมีคนอวยอยู่เสมอนี่มันสุดยอดความหน้ามืดเลยนะ คอมเมนต์ถัดมาครับไม่รู้จะพูดอะไรแล้วคนที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารพวกเขาไม่มีแม้แต่ความเห็นอกเห็นใจมีแต่คิดถึงผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้นคอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่าไม่อยากพูดอะไรอีกแล้วนี่หรือคือรัฐบาลที่บอกว่ามาจากประชาชน คอมเมนต์ถัดมาครับแค่ให้ไต้หวันเข้ามาช่วยจีนก็จะเล่นงานเลยเหรอ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าเพราะพี่ใหญ่ไม่อนุญาตไง มินออนไลน์ก็เลยต้องกลัวนะสิ คอมเมนต์ถัดมาครับ นี่มันผู้นำที่น่าอายที่สุดในโลกแล้ว ไปเกิดใหม่สักที คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าเขาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้กันได้ยังไง ทั้งที่รู้อยู่ว่าผู้คนกำลังทุกข์ทรมาน แต่ตัวเองก็ไม่ช่วย แล้วก็ยังปฏิเสธไม่ให้คนอื่นเข้ามาช่วยอีก เพียงเพราะกลัวว่าจีนจะไม่พอใจ คนแบบนี้สมควรได้รับผลกรรมจริงๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าคนที่ไร้มนุษยธรรมแบบนี้ไม่มีใครทำอะไรเขาได้เลยเหรอ เพราะเขาชีวิตผู้คนมากมายต้องสังเวย มันคุ้มค่าเหรอ หรือสุดท้ายประเทศของเราต้องตายเพราะเขา คอมเมนต์ถัดมานะครับ ขอให้พวกเขาได้รับผลกรรมเป็นสองเท่าในชาติหน้า และขอให้พวกเขาต้องเผชิญกับชีวิตที่ทุกข์ทรมานที่สุด เห็นแก่ตัวกันขนาดนี้ แม้แต่คนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยก็ยังปฏิเสธ น่ารังเกียจที่สุด คอมเมนต์ถัดมานะครับ บอกว่าไม่ต้องพูดหรอกว่าช่วยพวกเราด้วย หรือขอความช่วยเหลือ เพราะสุดท้ายแล้วพวกเขาก็เลือกที่จะปล่อยให้ประชาชนตายไปเองโดยไม่ทำอะไรเลย คนที่ไม่มีจิตสำนึกต่อให้พูดแบบมนุษย์ก็คงไม่เข้าใจ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าเราทำได้แค่ภาวนาให้สถานการณ์ดีขึ้น แต่ประเทศที่ต้องการที่จะเข้ามาช่วยเหลือพวกเรากลับถูกขัดขวางโดยรัฐบาลทหารที่เลวร้ายที่สุด พวกเขาปิดกั้นความช่วยเหลือเพราะกลัวว่าผลประโยชน์ของตัวเองจะได้รับผลกระทบ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าคงกลัวจีนจะไม่พอใจเลยให้ความสำคัญกับจีนมากกว่าประชาชนของตัวเองน่าขำสิ้นดี และคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับบอกว่าเรื่องของประเทศสำคัญกว่าชีวิตของประชาชนหรือนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดแล้ว และนี่คือคอมเมนต์บางส่วนจากเกือบ แปดร้อย คอมเมนต์ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ล่าสุดประเทศไทยของเราก็ได้มีการส่งกำลังพลจากกองทัพไทยเดินทางไปช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ประชาชนชาวเมียนมาด้วยแล้วเช่นกันครับ ก็หวังว่าประชาชนชาวเมียนมาจะได้รับความช่วยเหลือโดยเร็วนะครับและถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบ อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องเล็กๆช่องนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปแล้ว สวัสดีครับ